สวัสดีครับสำหรับบทนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกขั้นตอนการหาสินค้ามาขายนะครับ ถ้าเพียงแค่อยากขายสินค้าเนี่ยมันไม่ยากหรอกครับสินค้าอะไรที่ขายแล้วได้ตังก็ขายได้หมดเลยครับ แต่ถ้าจะขายแบบมืออาชีพและให้ยั่งยืนด้วยนั้นเนี่ยนะครับ เราต้องวิเคราะห์กันนิดนึง มาดูกันครับว่าขายแบบมืออาชีพเนี่ยมันหมายถึงอะไร ขายแบบมืออาชีพเนี่ยก็หมายถึง คุณต้องมีความรู้ความสามารถนะครับความเชี่ยวชาญรู้ลึกรู้จริงในสินค้านั้นๆอย่างแท้จริงครับ รู้จนทำให้คนอื่นเนี่ยเชื่อถือในความรู้ความสามารถนั้นๆและเขาก็ตัดสินใจซื้อ อันนี้แหละครับเรียกว่าการขายแบบมืออาชีพ แล้วยั่งยืนล่ะหมายถึงอะไร เมื่อคุณขายสินค้าด้วยการสร้างความเชื่อถือให้กับลูกค้า และเมื่อลูกค้าเนี่ยได้ทดลองใช้สินค้าและทำตามที่เราบอกแล้วมันได้ผลนะ ลูกค้าที่เชื่อถืออยู่แล้วนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นศรัทธาทันทีเลยครับ และเมื่อเกิดความศรัทธาเนี่ยเขาก็จะเป็นลูกค้าประจำของเรา เมื่อมีสินค้าใหม่ๆที่เราแนะนำเขาก็จะอุดหนุนแบบเชื่อมั่นและก็ศรัทธาครับ นี่แหละครับคือความยั่งยืน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณจะขายอะไรคุณต้องพิจารณาดังนี้นะครับ 1. ตัวเราเองเนี่ยมีความรู้ความสามารถหรือความชำนาญในด้านไหน และเรื่องที่คุณรู้เนี่ยนะครับหรือคุณเชี่ยวชาญและมีความสามารถเนี่ยนะมันอยู่ในความสนใจของคนอื่นเขาหรือไม่ หรือมันอยู่ในความ ต้องการของตลาดเขาหรือไม่ ถ้าอยู่นะก็ให้พิจารณาต่อไปว่า มีสินค้าที่เกี่ยวข้องกับความรู้ความสามารถของเราเนี่ยที่จะขายได้หรือไม่ ถ้ามีเนี่ยนะครับก็ให้พิจารณาต่อว่า เราสามารถจะขายสินค้าตัวนี้ได้หรือไม่มีสินค้าให้ขายไหม หาได้ไหม และมีค่าตอบแทนที่คุ้มค่าหรือไม่ ถ้าหาได้มีค่าตอบแทนที่คุ้มค่า เราจะช้าอยู่ใหญ่ครับเราก็ดำเนินการเลยครับเราจะขายสินค้าตัวนี้ เช่นนะครับเช่น ถ้าคุณมีความรู้ความสามารถในการทำเกษตรอินทรีย์นะสมมุตินะครับเรามีความรู้ความสามารถในการทำเกษตรอินทรีย์ ซึ่งการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยก็เป็นที่น่าสนใจหรืออยู่ในความต้องการของคนจำนวนมากครับ แล้วก็มาพิจารณาครับว่าสินค้าที่เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์เนี่ยที่เราสามารถขายได้เนี่ยก็คือปุ๋ยอินทรีย์พันธุ์พืชผักผลไม้ มีไหม มี แล้วเราจะหาได้ไหมได้สามารถไปเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ และผลตอบแทนที่ได้เนี่ยมันไงมันคุ้มค่าไหม คุ้มค่าเมื่อเราพิจารณาได้ดังนี้แล้วเนี่ยนะครับคุณก็ดำเนินการขายสินค้าตัวนี้ทันทีเลย ไม่รอช้าเพราะว่าเราพิจารณามาเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าตัวเองมีความรู้ความสามารถในเรื่องอะไรนะครับก็ให้พิจารณาดังนี้นะครับ ไม่ต้องพิจารณาความรู้ความสามารถของตัวเองครับก็ไปหาสินค้ามาขายก่อนเลย อยากขายอะไรพิจารณาก่อนเลยครับอยากขายอะไร เอามาพิจารณา ว่าสินค้าตัวนั้นเนี่ยอยู่ในความต้องการตลาดหรือเปล่า มีอยู่คนจำนวนมากเขาต้องการไหม หาได้ไหม ผลตอบแทนมันคุ้มค่าหรือเปล่า ถ้าผลตอบแทนคุ้มค่าเราก็พิจารณาต่อนะครับว่าเราจะต้องไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมไหมในความรู้ความชำนาญในด้านนี้มีไหมต้องเรียนอะไรเพิ่ม แล้วเราสามารถเรียนได้หรือไม่ ถ้าเราพิจารณาแล้วเอ้ยไม่ยากเราสามารถเรียนได้ เราก็ตัดสินใจเลยครับเราจะขายสินค้าตัวนี้ เช่นนะครับผมอยากขาย web sale page สำเร็จรูปเนี่ยเพราะคิดว่าเป็นสินค้าที่กำลังเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นความต้องการของตลาดอีกยาวนาน ผมก็พิจารณาผลตอบแทนครับที่จะได้ มันคุ้มป่ะเฮ้ยมันคุ้มโอเคเมื่อคุ้มแล้วเนี่ยผมก็พิจารณาต่อไปว่าแล้วสิ่งที่ผมจะต้องเรียนรู้เนี่ยให้มันเกิดความเชี่ยวชาญเกิดความชำนาญเนี่ยเพื่อที่จะขายสินค้าตัวนี้ได้เนี่ยมันอะไรบ้าง1 2 3พิจารณาแล้วเอ้ยแล้วเราสามารถเรียนรู้ได้หรือเปล่าอุ้ยได้นี่ไม่ยาก เมื่อตกผลึกความคิดแล้วเนี่ยนะครับผมก็ตกลงที่จะเดินหน้าทันทีเลยขาย web sale page สำเร็จรูปนี่แหละ อันนี้เนี่ยคือการพิจารณาสินค้ามาขายนะครับไม่ว่าคุณจะมีความรู้ความสามารถของตัวเองหรือไม่มีความรู้ความสามารถก็ตามสามารถหาสินค้ามาขายได้ทั้งสิ้น ก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าบทนี้เนี่ยจะทำให้คุณหมดปัญหาเรื่องการหาสินค้ามาขาย เมื่อได้สินค้าที่จะขายแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะไปทำในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราไปดูกันครับในคลิปถัดไปครับ